การปฏิบัติภารกิจในพื้นที่แคว้นดาฟูตะวันตกประเทศซูดาน ที่มีเส้นทางคมนาคมไม่สะดวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเส้นทางทางธรรมชาติ ยานพาหนะที่มีลักษณะพิเศษจึงเป็นสิ่งสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ ในวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับรถยานเกราะคอมมานโด V150 หนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่สำคัญของเรากันครับ
รถยนต์เกราะคอมมานโด V150 เป็นยานพาหนะที่มีคุณลักษณะที่เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบก มีความคล่องตัวสูง ขับเคลื่อน4ล้อ สามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้ในระดับความสูง 36 นิ้ว ไต่ในพื้นที่ลาดชันได้ถึง 60% เคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่เป็นหล่มโคลนหิมะ หรือแม้กระทั่งในน้ำได้เหมือนอยู่บนพื้นดิน อย่างล้อรันแฟตซึ่งเป็นยางสงครามคอมมานโดชนิดพิเศษ ที่สามารถขับเคลื่อนได้โดยไม่มีลมยาง อีกทั้งตัวรถยังใช้เหล็กกล้าเชื่อมประสานกันเพื่อป้องกันกระสุนอีกด้วย จากคุณลักษณะดังกล่าวของรถยนต์เกราะคอมมานโด V150 กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู จึงได้นำมาใช้ในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพ ในแคว้นดาฟูตะวันตกประเทศซูดาน ที่มีสภาพถนนหนทางเป็นเพียงเส้นทางในภูมิประเทศ เมื่อฝนตกพื้นดินก็จะกลายเป็นโคลนและเกิดร่องน้ำ แต่ด้วยคุณลักษณะพิเศษนี้เอง จึงทำให้ไม่เกิดปัญหารถติดหล่มเหมือนรถชนิดอื่นๆ อีกทั้งเมื่อติดตั้งอาวุธประจำหน่วยแล้วยังดูน่าเกรงขาม สามารถข่มขวัญฝ่ายตรงข้าม และสร้างความอุ่นใจให้กับกำลังพลที่ออกปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี โดยร้อยเอกปีมลผ่องใส ผู้บังคับกองร้อยยานเกราะได้กล่าวถึงการใช้รถยานเกราะคอมมานโด V150
ในการออกลาดตระเวนแต่ละครั้ง เราจะใช้รถเกราะคอมมานโด V150 ในการนำขบวนและปิดท้ายขบวน ซึ่งจะเป็นเกราะกำบังให้กับขบวนลาดตระเวน และยังติดตั้งอาวุธยิงสนับสนุน ซึ่งจะคุ้มครองการเคลื่อนที่ให้กับหน่วย
จึงนับได้ว่ารถยานเกราะคอมมานโด V150 เป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ที่สำคัญที่ใช้ในการปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพครั้งนี้ นอกจากนั้นกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ยังได้เปิดการฝึกอบรมเกี่ยวกับการใช้รถยานเกราะคอมมานโด V150 เพื่อให้กำลังพลได้เรียนรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ของตน แต่สามารถที่จะทดแทนหน้าที่กันได้เมื่อมีเหตุจำเป็น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและศักยภาพในการปฏิบัติงานให้กับกำลังพลอีกทางหนึ่งด้วย สิบเอกหัสนัยมั่นคงถ่ายภาพ จ่าสิบเอกสมชายแสงกาวิน รายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ประเทศซูดาน